สังขยาฟักทอง โอ้โหกลิ่นสังขยาหอมมากกลิ่นฟักทองนี่ก็ลอยมาเลย ไหนลองดูสิ อืม ลอง อืม ฟักทองมันๆสังขยาหวานๆ ลองสังขยาเพียวๆสิ อืม หอม หวาน กินคู่กับฟักทองมันๆหวานๆ อืม รสชาติ รสชาติเข้ากันดีเข้ากันดีหวานมัน อืม อืมอืมอืม อืม อร่อย